ถึงบอกไม่ต้องพูดถึงเรื่องกิน พูดถึงเรื่องหายใจก็ได้ แล้วเขาฝึกจริงๆเลยด้วย แล้วก็พอใจนะที่เขาจะยิ่งเขาฝึกได้เขายิ่งรู้สึกโอ้โหพอใจ เขาจะมีความสุขมากเลยถ้าเขายิ่งแบบว่าโดนฝังไปแล้ว อีกกี่วันเดียว <laughs> ค่อยมาขุด โอ้เขามีความสุขได้เขาไม่ตายหรอกมึงขุดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเขาก็ หายใจได้แล้วก็ทำได้ปกติอีก มันเหลือเชื่อเลยนะ เพราะนั้นอันนี้แต่ว่ามันเลยเถิดไง แต่เขาก็ทำได้จริงๆ แล้วก็พอใจอาจารย์ถึงบอกโอ้โหคุณคิดไม่ถึงนะ แล้วถ้าคุณไม่เข้าใจประเด็นตรงนี้บอกได้เลยถ้าคุณไม่เข้าใจข้อที่2นี่นะ ข้อที่คุณจะมีสัมมาทิฏฐิ เข้าใจสมาธิแบบของพุทธเนี่ย คุณจะเข้าใจยากเลย เพราะเนี่ยโดยวงการของศาสนาพุทธทั่วไป จริงๆเลยส่วนใหญ่นะ จึงได้เป็นสมาธิแบบฤาษี ไม่ใช่สมาธิแบบของพุทธ เพราะพวกที่ยังยึดแบบ โบราณหน่อย ยึดแบบดั้งเดิมเนี่ย นะก็จะไปเป็นแบบฤาษีเลยฤาษีแบบ อยู่ถ้ำอยู่ป่าอยู่อะไรพวกนี้แล้วก็จะผอมบอกละ จะไม่อ้วน แต่คราวนี้ เนี่ยพ่อท่านก็ดักไว้หมดอะข้อที่3เห็นไหมจะใช้ว่าสมถะแบบใช้เหตุผลปล่อยวางตามลัทธิฤาษีกรุง อย่างพวกเราเนี่ยแหละฤาษีกรุง <laughs> พวกเราเนี่ยให้ไปเป็นฤาษีป่าไม่ยอมไปหรอก หายาก เพราะว่าเรามี ปัญญาขึ้นมาขนาดหนึ่ง ให้ไปเป็นฤาษีป่าไม่เอาอะ พอจะรู้อยู่ว่าไอ้อย่างนั้นมันเกินไปด้วย แล้วก็รู้สึกมันทรมานเกินไป เอามันทรมานจริงเพราะว่ามันเลยพอดีไปแล้วไง เราพอจะเข้าใจ แต่ตอนนี้เรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยซึ่งบางทีเราก็บอกว่าเราพยายามจะเข้าสายพุทธใช่ไหม แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราเอาเหตุผลต่างๆเอามาใช้เสร็จแล้วเราก็ ยังคงดับ แบบดับทุกข์เนี่ย แบบใช้เหตุผลแล้วก็ดับทุกข์ ในลักษณะสมถะอยู่ดี ไม่ใช่แบบ ใช้ปัญญาดับ เพราะฉะนั้นของพุทธต้องใช้ปัญญาดับ ไม่ใช่ใช้แค่สมถะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพ่อท่านถึงใช้ คำความว่าสมถะแบบใช้เหตุผลปล่อยวาง เหมือนตอนแรกๆอาตมายกตัวอย่างให้ฟังอ่ะ อย่างเช่นบางทีเราผัสสะเรื่องอะไรเงี้ยทำงานกันอยู่เงี้ย โอ้โหเขาพูดจาอะไร รู้สึกว่ามัน เสียดแทงใจเราเหลือเกิน นะหรือว่าทำท่าทีลีลาอะไรที่เราหมั่นไส้ไม่ชอบเลยทำอย่างเงี้ย ยิ่งเรารู้แล้วว่าอึดอัดใจแล้วเราไม่ชอบ บางทีเราก็ใช้เหตุผลอะไร เคยถามบ่อยๆแล้ว จริงๆพวกเราก็ต้องเคยใช้อยู่แหละ บางทีเราใช้อะไรขึ้นมาตัดรอบง่ายๆใช้เหตุผลอะไร กรรมใครกรรมมัน <laughs> กรรมใครกรรมมันนะ เดี๋ยววิบากกรรมตามเองนั่นนะ อย่างเงี้ยแล้วเราก็ตัดรอบไปเลย แต่จริงๆเรายังไม่ได้มาสำรวจตรวจไอ้เราไม่ชอบใจอะไรเนี่ยกิเลสเรายังไม่ได้มองเลยนะ <laughs> แต่คุณรู้ว่ามันทุกข์อ่ะมันอึดอัดอ่ะมันไม่ชอบใจ หรือบางทีไม่ต้องอื่นไกลอ่ะสมณะก็สมณะเหอะ ใช่ไหมบางทีสมณะมาทำอะไรให้เราไม่ชอบใจอ่ะ ไม่รู้นะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะนึกเอาเอง บางทีเนี่ยมีก็สมณะบางทีก็ขัดอกขัดใจบ้างอ่ะ เสร็จเราโดนขัดใจใช่ไหม ปรากฏว่า ยังไงอ่ะ ท่านเป็นสมณะ ยกไว้ก่อน แต่จริงๆไอ้ความไม่ชอบใจยังอยู่นะ มีเหมือนกันบางทีก็ยังนึกอยู่ในใจนะ คือนึกอยู่ในใจว่าจริงๆชักลดศรัทธาแล้วล่ะคือไม่ศรัทธาเท่าเดิมแล้ว ชักเสื่อมศรัทธาลงไปแล้ว บางทีเนี่ยมันแวบไปแล้วนะ แวบไปแล้ว คราวหน้าเจอไม่กราบแล้ว <laughs> บางทีเดินสวนกันเนี่ยรีบหลบแต่ไกลเลย <laughs> จะได้ไม่ต้องเจอจะได้ไม่ต้องกราบ เอ้า บางทีมันไปแล้วจิตมันไปก่อนแล้วแล้วจิตมันไวอ่ะ เพราะอย่างบางทีเนี่ยเราก็ใช้เหตุผลง่ายๆถือว่าศีลสูงกว่าเรา ยกไว้ แต่ใจจริงๆอ่ะ ถามว่าเรายังคงไม่ชอบใจเรื่องนั้นอยู่ไหมยังคงไม่ชอบใจเรื่องนั้นอยู่ แต่ไม่เคยเอามา ค้นหาเลยว่าไอ้ที่เราไม่ชอบใจเนี่ยจริงๆแล้วกิเลสตัวไหนของเราอ่ะ <laughs> แล้วเวลาคิดขึ้นมานะเวลาไม่ชอบใจเนี่ยคือไม่ค่อยศรัทธาแล้วรูปนี้ไม่ค่อยศรัทธาแล้ว คิดขึ้นมาทีไรก็เนี่ย เอาอีกแล้วท่านทำอย่างนี้อีกแล้ว ท่านทำอย่างนี้แล้วท่านพูดอย่างนี้อีกแล้วเอาละ คือคิดทีไรเนี่ยมันก็ยังคงเป็นเหตุผล ที่อะไรอะ นอกตัวนอกตนเป็นเหตุผลที่คนอื่นอะ ความผิดหรือความ บกพร่องความอะไรอยู่ที่คนอื่นหมด ซึ่งนี่ไม่ใช่ของพุทธนะ อันนี้เป็นวิธีการหนึ่ง ที่เราจะมาใช้แก้ดับทุกข์เราง่ายๆ แต่บอกแล้วอันนี้กิเลสเราไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่เล็กแม้แต่น้อย เผลอๆอยากจะบอกว่าเก็บกดเอาไว้ จริงๆแล้วเก็บกดเอาไว้ แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆนะ ยิ่งเนี่ย ท่านทำอย่างนี้อีกแล้วครั้งที่หนึ่ง ในใจนะมันไอ้นั่นไปแล้วนะ เดี๋ยวคราวหน้าเอาเราว่าเราลืมไปแล้วเราไม่โกรธแล้ว แต่เดี๋ยวท่านเกิดไปทำอีกแล้วครั้งที่สอง เอาแล้วนะ มันนับเองโดยไม่รู้ตัว มันนับครั้ง เดี๋ยวท่านทำอีก3 ครั้งนะหมดโควต้าแล้วนะ <laughs> หมดกำหนดแล้วนะนี่ ท่านเกินแล้วท่านเกินแล้วนะท่านเกินแล้ว มันเริ่มเลยแล้วคราวนี้แหละ มันเริ่มแล้ว คราวนี้อาการคุณจะเริ่มออกแล้วไอ้ที่คุณเก็บกดกดไว้มันชักไม่อยู่แล้ว คราวนี้อาจจะต้องเถียง หรือถ้าไม่เถียงก็กริยาอาการเริ่มหลุดออกมาแล้วน็อตหลวมแล้วน็อตเริ่มหลุดแล้ว แล้วคราวนี้เห็นสิอย่าว่าแต่ สมณะเห็นเลยบางทีเพื่อนฝูงอะไรใครๆก็เห็น โอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว คนนี้เอาอีกแล้ว เพราะระวังนะไอ้อันเนี้ยอาตมาถึงบอกพวกเรา ยังคงแก้ปัญหาหรือบำบัดทุกข์ด้วยวิธีที่3เนี่ย มากเลยทีเดียว เพราะให้มีสติให้รู้ตัวอย่าไปใช้แต่วิธีนี้ซึ่งคุณใช้มันก็ได้ผลด้วย แต่มันได้ผลแบบคุณเก็บกดไว้คุณไม่รู้ตัวเท่านั้นเอง เพราะไอ้พวกเนี้ยคุณใช้แล้วคุณก็อาตมาถึงบอกบางทีพอ มันข่มลงไปแล้วมันทุกข์มันซาซาลงไปแล้ว คราวนี้มีสติก็ต้อง มาพิจารณา ว่ามันเหตุผลกลใดกันแน่ โดยเฉพาะบอกแล้วคนอื่นไม่ต้องไปพิจารณามากหรอก พิจารณาที่ตัวเราเอง คราวนี้แหละถ้าจะเข้าข้อที่4เนี่ยที่เป็นของพุทธเนี่ย นะเพราะท่านบอกว่าบำบัดทุกข์แบบของพุทธ ที่สัมมาทิฏฐิ จับเหตุได้และมีวิธีดับเหตุจนสนิทสมบูรณ์ด้วยมรรค8หรือโพชฌงค์7อันนี้มันถึงจะ ถูกต้อง แล้วเรื่องนี้โอ้โหพูดบ่อยซ้ำบ่อยขนาดบางทีเนี่ยไม่ต้องพวกคุณหรอกขนาดอาตมาเองเนี่ย บางทีก็อธิบายเรื่องนี้มาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วก็พวกเราก็ฟังพ่อท่านมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง บางทีเรายังเผลอเลยเห็นไหม พอเวลามันผัสสะอะไรขึ้นมาเนี่ยมันอดไม่ได้อะ มันไอ้นี่เอาอีกแล้วไอ้นี่เอาอีกแล้ว มันเผลอทุกทีเลย มันลืมที่จะตรวจสอบตัวเราเองว่าเอ้ย ก็เขาทำอย่างเงี้ยแต่ทำไมเราต้องคิดอย่างนี้ทุกทีเลยอะ ถ้าเราจับตรงนี้ได้ ก็เขาจะทำอย่างนั้นน่ะมันก็เป็นเรื่องของเขาแหละ เขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะทำอย่างนั้นได้ แต่เราสิทำไมเราต้องคิดอย่างนี้อ่ะ แล้วก็แปลกนะ เราก็ชอบว่าทำอย่างนี้อีกแล้วทำอย่างนี้อีกแล้ว แต่เราลืมดูว่าก็เราก็คิดอย่างนี้อีกแล้ว <laughs> ทำไมเราก็คิดอย่างนี้อีกแล้วอ่ะ และไอ้คิดอย่างนี้แหละก็โกรธเขาหรือว่าถือสาเขาแล้วก็ไม่ชอบใจเขาใช่ไหม ก็รู้ว่าคิดอย่างนี้แล้วจะทุกข์ไงก็ยังคงคิดอย่างนี้อีกไง เราไม่ยอมเปลี่ยนความคิดเลยเหรอ อันเนี้ยถึงบอกว่าถ้าเรามาจับตรงนี้ของเราได้แล้วเราพยายามปรับตรงเนี้ย มันถึงจะชัดเจน แล้วถ้าเราแก้ตรงนี้ได้นี่แหละ แบบพุทธเนี่ยจะต้องแก้ที่ กิเลสของเราไม่ใช่ไปแก้ที่กิเลสคนอื่น ส่วนใหญ่ที่เราพลาดคือเราจะไปแก้ที่กิเลสคนอื่นอยู่เสมอเลย เผลอไม่ได้เผลอเมื่อไหร่ก็ทุกทีอะ ทุกครั้งไปด้วย เพราะนั้นถ้าใครเนี่ยทำไมพ่อท่านถึงต้องพูดถึง มรรคองค์8แล้วก็โพชฌงค์7นะ เอาอย่างโพชฌงค์7เนี่ยอะไรเป็นตัวแรก สติสัมโพชฌงค์ เพราะต้องมีสติ ต้องรู้ตัว แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราเผลอตัว พอมันผัสสะขึ้นมาปั๊บเรา นึกถึงกิเลสคนอื่นก่อนทันทีเลย คือมันจะพลาดตรงเนี้ยประจำเลยขอบอกตรงนี้ เหตุผลอะไรที่ขึ้นมาก็คือเหตุผลที่เอ้ยทำไมเขาอย่างนี้อ่ะ ทำไมเขาอย่างนี้จะต้องเป็นอย่างเงี้ยเสมอล่ำไป แต่ถ้าเราจับตรงนี้ได้นะ คุณแววไวนะคุณมีสติสัมโพชฌงค์เนี่ย มันจะทันทีเลยพอผัสสะขึ้นมาปั๊บเนี่ย เฮ้ยทำไมเราคิดอย่างนี้อีกแล้วอ่ะ ก็คิดอย่างนี้ถึงได้ไม่พอใจแล้วก็อึดอัดอยู่เรื่อย หรือว่าโกรธมั่งเกลียดชังมั่ง หรือว่าไปหลงติดไปหลงชอบมั่งอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเราทำไมต้องคิดอย่างนี้อยู่เรื่อยเลย กิเลสตัวไหนเนี่ยมันทำให้เราชอบคิดอย่างเงี้ย เห็นไหมถ้าเรามีสติแล้วเราคิดอย่างนี้อยู่เรื่อยเนี่ย นะมันก็จะทำให้เราเนี่ย เห็นกิเลสตัวเราเองเราก็พยายามปรับพยายามแก้ เพียงเราแก้ตรงนี้ของเราได้เนี่ย คนอื่นไม่มีความหมายเลยต่อให้เขาทำอย่างนั้นซ้ำอีกจะมีความหมายอะไรล่ะเพราะเขาทำซ้ำอีกแต่เราไม่คิดซ้ำเหมือนเดิมแล้วนี่ ว่าเราไม่ทุกข์แล้วคราวนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ถึงการเป็นการพ้นทุกข์ที่แท้จริง เพราะการพ้นทุกข์ไม่ได้อยู่ที่คนอื่นแก้ไข เพราะคนอื่นแก้ไข บางทีเนี่ย แต่กิเลสไอ้ที่เราไม่ชอบใจแบบลักษณะนั้น ลีลาอาการอย่างนั้นบางทีคนนี้อาจจะแก้ไปได้แล้วเขาไม่เป็นอย่างนั้นอีกแล้วแต่เดี๋ยวคนอื่นทำลักษณะนี้อีกเราก็ทุกข์อีกอ่ะ ใช่ไหมเพราะไอ้ การคิดของเราที่เราไม่ชอบใจแบบนี้ถ้าใครทำลักษณะแบบนี้ ก็ยังอยู่กับเราอยู่นี่ บางทีก็อาจจะเปลี่ยนคนละคนนี้เขาอาจจะหายแล้วนะถ้าเป็นกิเลสเขาแล้วก็คนนี้เขารักษาหายไปแล้วแต่เดี๋ยวก็มีคนใหม่มาอีก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ขึ้นอีกอย่างเงี้ยมันจะไม่จบ แต่เห็นบอกถ้าจับกิเลสเราได้ใช่ไหม แล้วเราแก้ที่กิเลสของเราได้แล้ว คราวนี้จะเปลี่ยนหน้าใหม่มายังไง ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นอันเนี้ย ศาสนาพุทธจึงเป็นวิธีการบำบัดทุกข์ที่ถาวร มั่นคง พ่อท่านมักจะพูดว่าถ้าทำได้แล้วได้เลยไง อันเนี้ยมันจะต่างกันตรงนี้ มันจะได้แล้วได้เลยอย่างฤาษีกดข่มไว้เนี่ยถึงบอกว่าชั่วคราวเท่านั้น ไม่ได้บำบัดทุกข์จริง ใช่ไหมลืมไปบ้างไม่สนใจบ้าง มันก็เลยไม่ทุกข์ไม่ทุกข์ แต่เดี๋ยวจำได้ขึ้นมาแหละ แล้วเดี๋ยวเจอภาษาขึ้นมาแหละอ้าวก็ทุกข์อีก นะถ้าเป็นแบบฤาษี เพราะอันเนี้ย สมาธิ อย่างของพุทธ มาถึงบอก ต่อให้รู้แล้วกันเนี้ยเราก็ฟังบ่อยเนี่ยต่อให้รู้นะ แต่ถ้าคุณไม่มีสติสัมโพชฌงค์คุณจะพลาดอยู่เป็นประจำเพราะโดยเนื้อแท้ของคนเราเนี่ย มันสั่งสมอันนั้นมาเยอะ สั่งสมอันนั้นมานานชาติเลย เพราะส่วนใหญ่เนี่ย เราเป็นแบบ ฤาษีอย่างนั้นอยู่แล้วคือเราแก้ปัญหาแบบโลกโลกโลกีมั่งแก้ปัญหาแบบฤาษีบ้าง คือส่วนใหญ่อะเราใช้วิธีพวกนั้นแก้แล้วคนในโลกส่วนใหญ่เขาก็ใช้วิธีอย่างนั้นแก้ด้วย คนในโลกส่วนใหญ่เลย เพราะฉะนั้นคนที่จะมาศึกษาศาสนาพุทธจริงแล้วก็เข้าใจศาสนาพุทธจริงแล้วแก้อย่างถูกต้องจริงเนี่ย น้อยมากจำนวนน้อย เพราะฉะนั้นอริยบุคคลจึงมีน้อย เพราะส่วนใหญ่จึงนั่นน่ะที่พระเจ้าท่านเปรียบ อะไรนะขนโคกับเขาโคอะไรเงี้ย ท่านถึงเปรียบโอ้โหมันต่างกันมหาศาลเลย เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าข่ายอริยบุคคลได้ไม่ใช่แค่รู้กิเลสนะ รู้กิเลสนี่แค่เข้าข่ายโคตรภูบุคคล แค่สามารถเห็นทุกข์เห็นกิเลสได้ แค่มีสัมมาทิฏฐิเท่านั้นน่ะ แต่คุณยังไม่มีสติ สัมโพชฌงค์ไม่มี วิริยะสัมโพชฌงค์อะไรที่จะตามมาเลย เพราะรู้แล้วนี่ ต้อง ลดด้วยทำการปฏิบัติลดด้วย ถ้าใครรู้แล้วเริ่มละนี่แหละ เห็นไหมโสดาบันเนี่ย ญาณเจ็ดของโสดาบันข้อที่หนึ่งคือ รู้แล้วละ ไม่ใช่รู้แล้วล่ะ <laughs> รู้แล้วละจริงๆนะหมายถึงรู้กิเลสเนี่ยรู้แล้วก็พยายามละมันพยายามเลิกมันจริงๆเห็นไหมข้อที่หนึ่งของญาณ7ของโสดาบัน เพราะฉะนั้นคุณดูสิจะเข้าข่ายอริยบุคคลเนี่ย ที่จะเป็นโสดาบันได้คุณต้องรู้กิเลสและคุณต้องละด้วย ถ้ามีแต่รู้เพียงอย่างเดียวอย่าง รู้แค่กิเลสนะแต่จริงๆคุณยังไม่ละเลยคุณยังเลิกไม่ได้ด้วย บางทีพยายามจะละเหมือนกันนะบางคน แต่พอเงื้อดาบทีไรแล้วเดี๋ยวหลุดมืออยู่เรื่อยเลย เงื้อง่าแล้ว แม้ตอนแรกทำขึงขังทำท่าที นะปรากฏว่าพอเงื้อขึ้นมาทีไรก็เงื้ออยู่งั้นน่ะ <laughs> ฟันไม่ลงสักที ฟันไม่เข้า ฟันจอบ <laughs> ฟันไม่เข้าสักที แม่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ระวังอย่าให้เป็นอย่างนั้น เงื้อแล้วต้องฟันเลย จะเข้าแค่ไหนก็แล้วแต่ นะเงื้อแล้วฟันเลย ฟันไปบ่อยๆฟันไปบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ค่อยๆเข้าไปทีละนิดทีละหน่อยค่อยๆเข้าไปจนได้ พยายามให้บ่อยๆพยายามให้มากๆอะไรนะ อะไรนะทำพหุลีกัมมัง ทำให้บ่อยๆทำให้มากๆ พหุก็บ่อยๆเนี่ยนะเยอะๆกัมมังก็เนี่ยการกระทำ ทำให้มากๆทำให้บ่อยๆอะไรนะ อยู่ที่มีดอีกต่อให้มีดคุณทื่อด้วย เอาเราไม่เก่งเนี่ยมีดมันก็ทื่อ คำว่ามีดเนี่ยจริงๆหมายถึงปัญญานั่นเอง ปัญญามันไม่ค่อยคม นะเพราะพวกสายเจโตเนี่ยปัญญาไม่ค่อยคม เพราะสายเจโตมันมีดทื่อ แต่มีดทื่อเนี่ยแต่ อาศัยกำลังเนี่ย มีกำลังมาก ทื่อๆเนี่ยฟันโอ้โห ฟัน ไม่ค่อยเข้าหรอกมันไม่แหลมคมเนี่ยไม่ค่อยเข้าหรอกแต่มันบุบเลยนะ ฟันแล้วบุบเลย <laughs> บุบเข้าไปเลยเพราะมันทื่อ แต่ตัวข้ามเนี่ยสายปัญญาเนี่ยมีดคม แต่แรงไม่ค่อยมีฟัง จึ๊กจึ๊กติดผิวผิว <laughs> คมจริงนะแต่มันติดผิวผิว แต่ไอ้ทื่อๆเนี่ยสายเจโตเนี่ยส่วนใหญ่ทื่อๆเนี่ยโอ้โหจริงๆมันไม่คมเลยนะแต่ เหวี่ยงเหวี่ยงตบเข้าไปตบเข้าไปนี่ บางทีต้นไม้เนี่ย มันบุบเข้าไปเลยอ่ะมันไม่ใช่โดนคมนั่นมันโดนทื่อๆเนี่ยมันบุบเข้าไปเลยอ่ะ เพราะนั้นระวังนะบางทีสายปัญญาถึงถ้าเปรียบเหมือนกับฟันต้นไม้เนี่ย สายปัญญาถึงฟันขาดช้า ฟันขาดช้ากว่า สายเจโตเนี่ยโหมกำลังทื่อๆเนี่ยแหละโหม ทุบเอาทุบเอาฟันเอาฟันเอา ขาดเร็วกว่า เพราะสายปัญญาเนี่ยขาดการทุ่มโถม หรือเราใช้คำว่า เอาจริงเอาจัง สายปัญญาขาดตรงนี้ นะ มัวนุ่มนวลอยู่นั่นนะสายปัญญามัวนุ่มนวล นุ่มนวลไปนุ่มนวลมาก็เลยยืดเยื้อเรื้อรัง <laughs> ไม่ค่อยขาด ขาดช้า แต่ นุ่มนวล เนี่ยค่อยๆจึก จึกจึก โอ้แต่ขาดแล้วนี่เนียนเลยนะแหมต้นไม้นี่ขาดนี่ เนียนเลย ไอ้ส่วนไอ้ต้นไม้แบบ อะไรนะเจโตเนี่ย เล่นทุบเอาทุบเอาทุบเอาขาดกระจุยเลยนะ <laughs> ขาดนี่โอ้โห อวะเลยนะขาดกระจุยเลย ศพไม่สวยใช่ศพไม่สวยเลยดูไม่ได้เลย อ้าวนะวันนี้ก็ จริงๆนะจะพูดหัวข้ออื่นนะไม่รู้ไปยังไงมาไงถึงมาพูด เรื่องพวกนี้ แต่เรื่องพวกนี้จริงๆพวกเราน่าจะ ศึกษาแล้วก็ใส่ใจบ่อยๆที่พูดตรงนี้เนี่ยนะเพราะว่าอยากจะให้ พวกเราเนี่ยจริงๆแล้วปฏิบัติธรรมแบบ เดินสายกลางจริงๆพยายามเดินสายกลางจริงๆแต่คำว่าเดินสายกลางเนี่ยหมายถึงว่า เรารู้จริตนิสัยเราแล้วว่าเราค่อนไปในสายไหนคือเป็นสายเจโตหรือสายปัญญา นะไปสังเกตเอาเอง ว่าเราค่อนสายไหน เราก็ใช้ อีกสายหนึ่งเนี่ยเข้ามาให้มากขึ้น เพื่อที่จะสมดุล เพื่อที่จะพอดีพอเหมาะ สายปัญญาก็ต้องใช้ปัญญานะถูกแต่มันจะอ่อนกำลังเนี่ยเพราะฉะนั้นก็พยายาม ทำใจทำจิตเนี่ยให้เป็นเจโตให้มากขึ้นด้วย มันจะได้มีกำลังมากขึ้นคือปัญญามีอยู่แล้วไง ยิ่งถ้ามีปัญญาแล้วมีกำลังเสริมมาให้ดีเนี่ยโอ้โห ยอดเยี่ยมสิ เหมือนกันในส่วนสายเจโตเนี่ยโอ้โหโหมเอาโหมเอากำลังเยอะดีแต่มันทื่อๆเงี้ยมันโอ้โหคนรอบข้างหัวล่างข้างแตกหมดอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเพิ่มปัญญามาบ้าง ทำการเรียนรู้ทำความเข้าใจทำอะไรเนี่ยให้มันชัดเจนอย่าเอาดุยๆมุมเดียว สายเจโตเนี่ยจะค่อนข้างตรงๆแบบมุมเดียว นะไม่รู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาวไม่รู้จักคิดแง่มุมอื่น ไม่รู้จักเอามุมอื่นเนี่ยเอาเข้ามาเสริม เพราะฉะนั้นสายเจโตเนี่ยลุยก็ลุยไปสุดๆ แต่ นะ แม้ต่อให้สำเร็จเคยบอกแล้วแม้แต่ต่อให้สำเร็จบรรลุธรรมก็บรรลุธรรมตรงๆอยู่งั้นแหละ ก็จะเป็นแบบพระกัสสปะเป็นแบบอะไรตรงๆอยู่งั้นแหละ จะช่วยเหลือคนจริงๆจะแก้ปัญหาจริงๆเนี่ยแก้ได้เฉพาะ ตรงสายเท่านั้นถ้าไม่ตรงสายแก้ไม่ได้เลยเข้าไปแก้แล้วพังพินาศเลย ถ้าขืนเอาเข้าไปแก้ อย่างเงี้ย มันถึงบอกว่าจริงๆแล้วมันต้องให้สมดุลต้องให้เป็นกลางที่สุดแต่ตอนนี้ต้องรู้ตัวเองแล้วก็พยายามปรับให้ได้ปรับให้ได้ แล้วจริงๆถ้าเราปรับแบบกลางๆได้นะบรรลุธรรมได้เร็วนะ บรรลุธรรมได้เร็วแล้วบรรลุแล้วก็ สมบูรณ์ด้วย มันจะไม่พร่อง อ่ะวันนี้คงพอเท่านี้นะ